ผักสลัดปลูกในหลุมเพาะได้ 5 วันนะคะ ย้ายจากที่เพาะไว้มาลงหลุมได้ 5 วันแล้วนะคะ วันนี้เราจะกรอก อันนี้เป็นฝักปอเทืองที่เอาเม็ดออกหมดแล้วนะคะ เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ เอามารองก้นกระถาง หรือขวดที่เราจะเพาะสลัดนะคะ ใส่อันนี้ 1 ส่วน แล้ว 2 ส่วนจะใส่ดินนะคะ ดินปลูกต้นไม้ที่หมักเอง ตอนนี้กำลังกรอกฝักปอเทืองที่เอาเมล็ดออกไปหมดแล้วนะคะ กรอกใส่ไป 1 ใน 3 ของความจุนะคะ กรอกไปเรื่อยๆ แล้วก็วันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ปลูกทั้งหมดนะคะ มีขวดน้ำนะคะ เตรียมต้นกล้าก็อายุได้ 12 วันแล้วนะคะ แตก 3-4 ใบแล้ว จะเอาลงแล้วนะคะ จะเอาลงปลูกแล้ว ที่เราต้องวางสูงมีถังรอง เพราะว่าช่วงนี้ฤดูฝนนะคะ หอยทากเยอะมาก วันนี้จะกรอกไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ผักสลัดได้ 14 วันแล้วนะคะ ใบใหญ่ขึ้นแล้ว เราก็เมื่อวานเราเตรียมรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับหยาบ หรืออันนี้ใช้ฝักปอเทืองนะคะ เปลือกของฝักปอเทือง ใช้แทนกาบมะพร้าวสับหยาบก็ได้นะคะ ส่วนวันนี้จะทำต่อนะคะ โดยเอาดินหมักใบก้ามปู ใบไม้ใบหญ้า ที่ได้ที่แล้วมาใส่ส่วนบนนะคะ ของกระถาง ส่วนที่เหลือใส่ให้เต็มเลยนะคะ เรากรอกดินใส่กระถางจนครบทุกกระถางแล้วนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ ครบหมดแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมต้นกล้านะคะ เลือกต้นที่สมบูรณ์ออกมานะคะ โดยวิธีเอาไม้ตะเกียบนะคะ ไชที่ก้น แล้วก็หยิบออกมาเตรียมไว้นะคะ อันนี้ไชแล้ว นี่นะคะ ไชที่ก้นแล้วดินก็จะออกมาเป็นก้อนนะคะ เดี๋ยวลองดู ก้อนนี้นะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นก็ไชที่ก้น เราใช้ไม้ตะเกียบแยงก้นกระบะแต่ละหลุม แล้วได้ต้นกล้าออกมาไม่ช้ำดังนี้นะคะ เลือกต้นสวยๆที่แข็งแรง ต้นไหนไม่แข็งแรงก็ไม่ต้องเอานะคะ เพราะเราเพาะเผื่ออยู่ หลังจากนั้นก็นำแต่ละต้นมาลงกระถางนะคะ จะลงกระถางเพาะนี้ก่อน ใช้ไม้นำทางนะคะ นำทางแต่ละกระถางให้ขนาดต้นลงได้พอดีนะคะ นำทางไปเรื่อย หลังจากนั้นก็ นำต้นกล้าที่เรานำออกมานะคะ ใส่ลงไป ให้พอดี อย่างนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกดแน่นนะคะ เขี่ยดินกบเบาๆนะคะ ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะมีการ เสร็จแล้วก็จะลดน้ำเบาๆนะคะ ไม่ต้องกดดินแน่น ทำ กระบะนี้เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ เอาน้ำ ใช้หัวฉีดฉีดก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่มีก็ เอาน้ำ จากขวด เจาะรูลดเบาๆก็ได้นะคะ ลดเบาๆ ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทุกกระถางนะคะ ทำไปเรื่อยๆ ถ้าต้นล้มก็ช่วยเอาดินประคองขึ้นมานะคะ เราเอาต้นกล้าของผักสลัดลงกระถางขวดน้ำเหลือใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นไหนที่รดน้ำหลังจากนั้นรดน้ำเบาๆต้นไหนจะล้มหรือลมพัด เราก็เอาไม้ค้ำไว้นะคะ เอาไม้ค้ำไว้ทุกต้น 1 อันหรือ2 อันก็ได้นะคะ ใช้เศษไม้เล็กๆค้ำไว้ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยทุกขวด ฤดูนี้เป็นฤดูฝนนะคะ ปลูกผักยาก จะไว้ในที่แดดรำไรและมีหลังคาโปร่งแสงนะคะ อันนี้ นี่นะคะ ดูหลังคาเรานะคะ ไว้ในที่มีแสงทั้งวันนะคะ โปร่งแสง นี่นะคะ ผักสลัดบางส่วนเราไปแขวนไว้นะคะ ตามไปดูเลยค่ะ อันนี้เป็นผักสลัดนะคะ เอามาแขวน6กระถาง ให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ ใช้ไม้ค้ำไว้หลายอันเลยกันลมพัดนะคะ แต่ฤดูฝนไม่รู้ว่าจะรอดไหม เพราะอยู่กลางฝนนะคะ ใต้ต้นไม้ใหญ่ ก็อันนี้เป็นมีเชือกดูดน้ำขึ้นไปข้างบนด้วยนะคะ มีไส้เชือกดูดน้ำขึ้นไปด้วย ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ อันนี้ผักสลัด 3 4 5 6 กระถางนะคะ นี่ใช้ไม้ค้ำไว้เยอะเลย รดน้ำเรียบร้อย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ